สวัสดีเช้าๆที่ขอนแก่นนะครับ พบกับ มอไซค์อิสระนะครับ วันนี้ได้กลับมาที่ขอนแก่นนะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆที่ทุ่งไร่ทุ่งนา เม็ดข้าวสีเหลืองทอง พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น บรรยากาศสวยๆนะครับ เอามาฝากพี่น้องชาว YouTube กัน เม็ดข้าวก็กำลังจะสุกนะครับ เช้าๆพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น ผู้คนก็ออกมาหาทำงานกันนะครับ นี่เป็นทุ่งนาของผมเองนะครับ นี่จะเป็นข้าวเหนียว ให้ชม มะละกอนะครับ ต้นเดิมอีกแล้วนะครับ ลูกดกมาก มีสองต้นนะครับพี่น้อง หน่วยบ่คือกันนะครับสงสัยคนละพันธุ์ ต้นนี้สีหน่วยยาว ต้นนั้นสีหน่วยใหญ่แต่ว่าสั้นนะครับ ใหญ่สั้น ตัวนี้ใหญ่ยาวนะครับ ช่วง2-3 เดือนลงหันผมก็ลงมานะครับมาเบิ่งสระ น้ำก็ยังเต็มคือเก่าอยู่เพราะฝนมันดี ก็สีบกลงเนยจักหน่อย หุ่งต้นสูงนี่ก็หน่วยดกคือกัน มักแต่ปลาเขานี่แหละครับกำลังงาม ผมบ่ได้เฮ็ดดอกครับลุงกับป้าเพิ่นเฮ็ดไว้ ผมบ่มีเวลาเฮ็ดครับผม ส่วนมากผมสิอยู่ ลานบอลอยู่นครปฐมนะครับ บ่มีเวลา มีเวลาจังซี่ก็มาเบิ่ง ปลูกไว้ทั้งคู่สายนะครับก็ทุกอย่างก็ใหญ่หมดแล้ว นี่มะละกอ นี่ก็พากันออกหน่วยแซวสะ เดี๋ยวเบิ่งปลากล้วยครับ นี่ก็ปลูกไว้คู่สะ นี่ก็ใหญ่ ผลผลิต กำลังเบ่งบานนะครับ ทุกอย่าง ต้องเฮ็ดถิ่มไว้ถิ่มไว้มันก็ใหญ่ของมันเอง กับธรรมชาตินะครับ มากล้วยก็ปลูกในคูสาเป็นแถว กำลังออกหน่วย อย่างสวยงาม หน้าข้าเจ้าก็เกี่ยวไปแล้วนะครับ ฟองนี้ บากล้วยคู่สะ ผมปลูกเองนะครับ กล้วยนี่ ปลูกกับแฟน ขึ้นยางงามเลย ผ่านไป 4-5 เดือน มันก็ออกหน่วยแล้ว เฮ็ดติมไว้นะครับป้าลุงเพิ่นเบิ่งให้ก็ ไงคือเก่า พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น อย่างสวยงามนะครับพี่น้อง ผมก็ดีสิเข้าเมียบ้านนะครับ ออกมาดนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม มอไซค์อิสระ channel ขอบคุณครับ สวยๆงามๆครับพี่น้อง